ไฮโซพกเผยความน่ารักของอั้ม พัชราภาหลังพามาเล่นกับน้องหมาที่บ้าน นานๆทีจะมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อให้ได้เห็นสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อและหวานใจสุดหล่ออย่างไฮโซพก ประธานวงศ์พรประภา ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้ควงกันไปออกเดทครั้งแรกหลังจากที่คลายล็อกดาวน์ ก็มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนคลับได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันไปบ้างแล้ว และล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มพกก็ได้ถ่ายคลิป อั้ม พัชราภาลงสตอรี่หลังจากที่อั้มนั้นเธอมาเที่ยวที่บ้านของตัวเอง ซึ่งไฮโซพกนั้นได้ทำเมนูสุดพิเศษต้อนรับ โดยในคลิปนั้นจะเห็นว่าอั้มกำลังเล่นอยู่กับน้องหมาของไฮโซพก แถมน้องหมาของไฮโซพกนั้นยังเข้ากับอั้มได้เป็นอย่างดีด้วยล่ะค่ะ ด้วยความที่อั้มนั้นเธอเป็นคนรักน้องหมาอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้เห็นถึงความน่ารักเพิ่มขึ้นไปอีก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ